2
ฮะ
272
ไปหาซื้อเลข
เอ๊ะ เออ
เล่าให้ฟังดู เล่าให้ฟัง เล่าให้ฟัง
ที่จะให้ฟังว่าไอ้รถพ่วงเราอะ รถซาเล้งอะ
รถซาเล้ง
รถซาเล้งนี่เนี่ย คลอง เราจอดไว้ เราจอดติดเครื่องจอดไว้ ติดเครื่องใส่เกียร์ว่างจอดไว้แหละ ทีนี้เป็นคลองลึกเด้ เป็นคลองลึกทีนี้ นี่เราลงไปจับปลา เห็นปลาตัวหนึ่ง เห็นปลาช่อนตัวหนึ่งว่า เอ้ย จับปลาไปเป็ด ปลามันตายน่ะ ลงไปมันลึกเลย คลองลึกน่ะ ทีนี้รถมันลงมาเลย จำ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 ลงมาหาเราเลยน่ะ มาเดินหน้าลงเลยน่ะ นะ คลองทะลึกแทนที่จะขวม แทนที่จะขวมปิ้นนะ มันเป็นปักลึก ลึกลึกลึกมาหาเรา เราก็ถอยปุ๊บ นี่เครื่องมันติดอยู่
เครื่องติดอยู่
รถติดเลย
มันลงโน่นนี่
ลงไปในคลองน่ะ นะ คลองลึกน่ะ คลองดินน่ะ ทีนี้ลงไปปุ๊บ ไอ้มันเป็นหลุม เป็นหลุมยาวเนาะ ทีนี้มันตกล้อ ไอ้ล้อตกไอ้ใส่หลุมสองล้อ ไอ้ล้อซาเล้งอยู่ตรงนู้น ทีนี้มันก็อยู่จึกเลยเด้ มันตกหลุม ตก มันไหลลงมาเลย มันไหล
อ๋อ รถซาเล้งมันไหลลงคลอง
เออ มันตกมาหาเราเลยน่ะ
อ๋อ
ถ้าเราไม่ถอยนะ ก็ขึ้นมาจะชนเรา เพื่อไป เออ มันมาได้ไงวะ
รถซาเล้งเจ้าของอีชนเจ้าของ
มันไม่ได้ชน มันลงมาหาเรา
อ๋อ
มันเอาจอดอยู่นู่นน่ะ
จอดไว้ฝั่งคลอง
เออ ไอ้จอดไว้ฝั่งคลอง ไอ้ก็ลง เฮ้ย เห็นปลาตัวหนึ่ง แล้วก็ลงไปปุ๊บ มันก็ลงมาหาเรา จุ๊ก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 ลงเลย แต่มันไม่ขวมเลยเหรอ มันไม่ขวมเลยนะรถพวก มันชัน ชันสูง ชันสูงลึกนะ จนว่า เออ กูไปเอารถมาได้ยังไงเนาะนี่ เลยไปเอารถไถลาก เอาโซ่ลากขึ้น เลยทีนี้เลยอยากซื้อทะเบียนมันน่ะ
นั่นเด้ นั่นเด้ คนขายมาพอดีนะ เรียกว่า
เออ ไม่รู้นะ
เอ้ย พอดีเลย อะไรเหมาะเจาะแท้
ทีนี้เอ็งว่า เอ๊ะ ซื้อแม่งรถนี่ รถทะเบียนรถ 272 มันลง เอ็งต้องซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ มันลงมาหาเรา
ทะเบียนรถ ทะเบียนรถอะไรที่จะหาเลขนี่ หาเลขอะไร
272
272
เออ 2227 น่ะ
227 227 272 มีบ่ค่ะ เรากำลังหาเลขพอดี 272 มีบ่ 72 เสร็จนะ มันสิบ่ได้กันกันนอนจังซั่นแหละ
ถามใครก็ไม่มีไหม เขาซื้อหมดเลย คอยถามอยู่ 72 ไง มีบ่ 72
นี่อยู่ตลาด เอามาให้ก็ได้ โทรบอกเมียคราวเดียว
เอามา 72
ใครแน่ล่ะติ
เนี่ย ฮู้กันนี่
โอ้
เอา
ไหน 272 นี่เราจะไปทำไม ไปชุมพลอยู่นะ หาซื้อ
เอาซื้อนำเขาใน เขาอุตส่าห์แวะมานั่น
มี 67 ไหมเหรอ 67 67 ใบหนึ่งนู่นนะ โอ้
เรียก
เออ เจ้าซื้อนี่ซื้อเลขแปลกๆ เขาเนาะ เผลอๆ เด้อซื้อเลข มีค่อยมีคนพูดถึงเลขตัวนี้เด้
แม่น
เออ เลข 67 จะออกมานี่ตายเลยเด้นี่ เลขตัวนี้นี่
น่ะ
มีแต่คนพูดเลขดัง งวดนี้มีแต่คนซื้อ
เอาดังโลด 6776
ไหน คนจะเป็น 6 ล้าน 6776
92 276 67 ล้อสองอัน
ล้อสองอันทะเบียนรถอะไร
ตกหลุม 262
ทะเบียนรถ 2
โอ้ 272
ทะเบียนรถ 272
272
ทะเบียนรถ 272
272
เลขตัวนี้เป็นเลขเณรน้อยกันเนี่ย
เลขเณรน้อย
เออ 62 26 2662 ใกล้เลขเพิ่นพอดีเลย
แก 62 ไม่มีตังค์นะแกทำงานมีตังค์
ไม่มี ระดับเสี่ยไม่มี
ไม่มีเสี่ยไง ได้ทำงาน ได้ขายของนำ 67 76
เลข 38 ไม่มีเลยเนาะ
40
38 83 เฮาดังอยู่ 83 ดัง
ซื้ออายุเจ้าของนี่แล้ว 38 83 นี่แล้ว
67 76 นี่ 9 ระหว่าง มันมี 7 อยากจะได้ 72 ว่ะ 27 อ่ะ ไม่มีเลยนะ
ตัวนี้งามอยู่นี่ 267 นี่
เอานี่ไปแค่นี้ โอ้ นี่ นี่
เอาตัวไหน
เอาสองอันนั่นแหละ
อ๋อ เอาสองใบใช่ไหม
นี่คือทิ้งไว้ใจ พอถูกรางวัลที่ 8 โอ้
ซื้ออยู่นี่ถูกรางวัลที่ 1 ก็อย่าลืมกันเด้อ อย่าลืมคนขายนำเด้อ
ลืมฮะ
เออ อย่าลืมคนขายนำ
ซื้อเหล้าขาวกินอยู่นี่แหละ
โอ้ย ถูก 12 ล้าน กินซื้อเหล้าขาวกิน
รู้ซื้อให้เจ้า
ฮะ ว่าน่ะ ดูกระเป๋าเงินเขาดูน่ะ ไหนกระเป๋าเงิน ไหน ไหนกระเป๋าเงิน กระเป๋าเงิน
โอ้ย
ดูน่ะ ดูกระเป๋าเงินน่ะ กระเป๋าเงินเศรษฐีน่ะ
โอ้ย
ระดับเสี่ยแม่กระเป๋าเงินแม่ โอ้ ระดับเสี่ยแม่พกกระเป๋าแม่
กระเป๋า ฮะ
ของแท้แล้ว
น่าจะมีเงินเนี่ย อันนี้กระเป๋าอีกแล้วนะ
เออ โน่
โอ้ หลายกระเป๋า
โอ้ย มีอยู่จ้านายเอ้ย
โอ้ย เนาะ
บ่มี
ก็เต็มกระเป๋าอ่ะ ไม่มีเงินเนาะ พ่อค้านี่ก็ได้
มันมาเนาะ
โอ้ย นี่ก็พ่อค้าคือกันนะครับ นี่พ่อค้า
โอ้
ได้รับเสี่ย ช่วงนี้รวยแล้วช่วงนี้
โอ้ รวยแท้เลยนี่
รวยแท้เลย
27
ฮะ
272 นี่เมื่อกี้ซื้อตัวไหน เมื่อกี้ซื้อ 67 นี่
67 แต่มันมีเล็กๆ ซื้อลง ซื้อขึ้นซื้อลงไง จะรู้ไปยัง
พ่อค้า เต็งๆ ตัวใดงวดนี้ เต็งๆ ตัวใดเลย เต็งๆ
เองไม่รู้จะเอาอะไรนั่นน่ะ เลยเอาสักอัน
เต็งๆ ไหม เขาเต็งๆ กันมาเลยไหม สักตัวใดเต็งๆ เลยงวดนี้
เด่น 7 รอง 4
เด่น 7 รอง 4 ดิ
เออ
นี่ 7 7 มี 7 นะบอก คิดว่า 7 มี 7 เนาะ
เด่น 7 รอง 4 เลย
นั่น
พ่อค้าว่าเด่น 7 รอง 4
แต่ว่าพูดถึงว่ารถมันลงมาหาเราอย่างนี้
ทะเบียนรถอะไรนะ
272
272 272 ซื้อลงแต้มหนึ่งก็จะเป็นทะเบียนรถ ซื้อรถก็เป็น 1771
171 อะ
<laughs> แต่ว่า 17 ผมจะหาซื้ออยู่ได้ 17
ทีนี้ไอ้ฝัน ค่อยฝันเมื่อคืนนี่ ฝันอย่างนี้
ฝันว่าอะไร เอ้า
ฝันว่าไอ้ไปหาลง ค่อยลงไปปุ๊บ ค่ ข้อยอยากได้ 172 ก็ได้ ข้อยมักกัน แต่ว่าพูดถึงว่าข้อยลงปุ๊บ ข้อยเอาขากวีน้ำ มันเป็นบ่อเด้ กวีน้ำ โอ้ ปลาดุกนี่หว่า มีปลา แต่ข้อยไม่ได้จับเนี่ย ก็กวีเห็นปลา แต่ว่าเจ้าของเขาอยู่อะ เขายกให้ ว่าอยากอยู่ อยากจับนะอย่างนี้นะแต่กวีเห็นปลาอยู่
เออ
ว่าจะจับอยู่
ปลา
เออ ปลาดุก ปลาดุก เฮ้ย ปลามีบ่ เห็นกวีดู เฮ้ย มีปลา เริ่มไปอีกวี เห็นยายคม ยายคมนั่งอยู่
มีแต่คนฝันเห็นปลา แม่นเลขมันจะมี 8 นี่งวดนี้
7 7 8 เนาะ 7 น้ำ คิดว่าน้ำก็หนึ่งเนี่ย
น้ำก็หนึ่ง
เออ น้ำ
เออ
น้ำหนึ่ง ขากวีไหม ขากวีไหม
เออ
ขากวีในน้ำ ขากวีเห็นปลา ว่าอย่างนี้นะ ปลา 7 ต้องมี 72 ไง 172
172
เออ คือว่านะ มักคือกัน 172
โอ้ งามงามงามอยู่
172 เนาะ
อย่าลืมเด้อ รางวัลที่ 1 มาซื้ออยู่บ้านผมได้รางวัลที่ 1 อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเจ้าของบ้านนำเด้อ
อย่าลืมอะไร ตั้งโครอยู่นี่
เออ รู้นะครับ ดูนะ ระดับเสี่ยแต่งตัวนะ โอ้
ย กระเป๋าเยอะแยะ ดู
ระดับเสี่ยนะครับ ดูกระเป๋าเงินก็รู้นะครับ
ดูอันนี้ก็ดูนี่ นี่ พกมาโดยเฉพาะเลยนี่
โอ้ย ไปหาปันฟืนจะไปหน้าบ่
ว่าจะไปอันนั้น จะไปซื้อเลข
ไปซื้อเลข
ซื้อเลขแล้วไปปันฟืน
อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม
นี่อะไรก็ว่าเลยว่าไอ้ไปซื้อเลขเลยจะปันฟืนไปเผาถ่าน ไม่เห็นไอ้นี่เลยก็เลยใจจะออกเลยวันนี้
ก็เลยได้ 267 บ่บางหนึ่งนี่
267
267 เอ้า ใครชอบนะครับ 267 72 27 รวย
รวย
รวยงวดนี้